รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราอยู่ในพื้นที่ของเขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเขื่อนนอกจากจะเป็นสถานที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วนะคะยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ใครหลายคนเดินทางมาท่องเที่ยวภายในอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะที่นี่ค่ะเขายังมีโครงการในการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการโคกหนองนาโมเดลในเรื่องของการทำกสิกรรมธรรมชาติรวมถึงการเดินตามศาสตร์พระราชาของพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่แต่ก่อนที่จะลงพื้นที่กันนะคะเราไปพบกับท่านผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์ถึงการดำเนินการโครงการนี้กันก่อนเลยค่ะ
ครับสำหรับศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียงนะครับหรือโคกหนองนาโมเดลเขื่อนวชิราลงกรณ์แห่งนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในสิบศูนย์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับที่จะจัด ตั้งศูนย์สำหรับ อบรม ในพื้นที่ของเจ็ดเขื่อนพระนามสามโรงไฟฟ้าใน กระจายในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะ น้อมนำแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชานะครับเพื่อที่จะมาสร้างความ เข้มแข็งให้กับชุมชน สร้างความยั่งยืนรวมทั้ง เศรษฐกิจฐานรากนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทาง อาหารนะครับทางน้ำแล้วก็พลังงานนะครับเพื่อที่จะพร้อมเตรียมรับมือกับ วิกฤตของโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดอบรมหลักสูตรการพัฒนากสิกรรมธรรมชาติสู่ระบบ เศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาด้วยนะครับให้กับหน่วยงานต่างๆรวมถึงโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาต่างๆและก็ประชาชนทั่วไป ได้เข้ามาอบรมด้วยครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่สนใจในกิจกรรม หรือหลักสูตรของเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนา โมเดลนะครับที่เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับนอกจากนั้นนะในพื้นที่ของเราก็จะมีการจัด เตรียมจุดเช็คอินต่างๆนะครับถึงสิบจุดไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บริเวณหน้าเขื่อนนะครับ เป็นสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับไล่มาจนถึงสวนรวมฤทัยแห่งนี้นะครับบริเวณลานดอกไม้ที่สันเขื่อนรวมถึงสันเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นจุดไฮไลท์เลยก็เป็นเขาแหลมสกายวอล์กนะครับบริเวณนั้นก็จะมีทั้ง ร้านอาหารเรือนเขาแหลมรวมถึง ร้านกาแฟคุณสายชนนะครับแล้วก็เส้นทางจักรยานนะครับซึ่งเป็นเส้นทาง ที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย ใช้ในการจัดแข่งขันชิงแชมป์แห่งประเทศไทยเนี่ยต่อเนื่องมาถึงปีนี้เป็นปีที่สิบสามแล้วนะครับนอกจากความเป็นโรงไฟฟ้าที่ผลิตพลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ส่งเสริมสุขภาพนะครับสำหรับ ทั้งครอบครัวเลยมีกิจกรรมต่างๆให้กับทุกครอบครัวนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะนี่คืออีกหนึ่งท่านนะคะที่จะพาเราไปดูในพื้นที่ของโครงการโคกหนองนา แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับ นิพนธ์ คุยเสงี่ยม พนักงานวิชาชีพระดับ แปด สังกัดกองบำรุงรักษาโยธา เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ เป็นผู้ดูแลและประสานงานกิจกรรมภายในศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนวชิราลงกรณ์ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ค่ะได้ฟังเรื่องราวบางส่วน
ครับ
จากท่านผู้อำนวยการมาแล้วทีนี้อยากลงพื้นที่จริงค่ะ
ฮะ อ๋อได้เลยครับ
อยากทราบว่าที่นี่เขามีการแบ่งสรรปันส่วนพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าศูนย์ศึกษาแห่งนี้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ จะเป็นศูนย์ที่ส่งต่อองค์ความรู้ในด้านศาสตร์พระราชา ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนโดยรอบบริเวณพื้นที่เขื่อนวชิราลงกรณ์แห่งนี้ และพื้นที่ใกล้เคียงครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันว่าพื้นที่โคกหนองนาเขื่อนวชิราลงกรณ์แห่งนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยเก้าฐานเรียนรู้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ
อ๋อทางด้านนี้มีเป็นแผนที่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่อันนี้จะเป็นแผนที่นะ
ค่ะ
ของโคกหนองนาโมเดลเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ฐานแรกนะครับ
ค่ะ
ฐานแรกจะเป็นฐานคนรักป่า ฐานคนรักป่าจะเป็นฐานที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง กับการปลูกป่าห้าระดับ
ค่ะ
นะครับ ฐานถัดไปจะเป็นฐานคนเอาถ่านนะครับ จะบอกเล่าเรื่องราวให้ความรู้เกี่ยวกับการเผาถ่านไม้นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเผาถ่าน ฐานถัดไปนะครับ ฐานคนรักน้ำ ฐานคนรักน้ำก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โคกหนองนาของเรานะครับ
ค่ะ
ฐานต่อไปจะเป็นเรื่องของฐานคนรักแม่โพสพ บอกแล้วว่านะคนรักแม่โพสพก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวนะครับ อาหารหลักของคนไทย ฐานถัดมาฐานคนรักแม่ธรณี บอกเลยว่าคนรักแม่ธรณีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดินนะครับ เราจะให้ความรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพนะครับ เราเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับสำหรับฐานนี้ ถัดมาเนอะเราข้ามไปที่ฐานไม้ผลท้องถิ่น เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม้ผลท้องถิ่นของอำเภอทองผาภูมิ เงาะและทุเรียนทองผาภูมิใช่ไหมครับ
อื มค่ะ
ฐานถัดมานะครับ ฐานคนมีน้ำยาจะเป็นฐานที่ให้ความรู้ในเรื่องของการทำน้ำยาอเนกประสงค์ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของครัวเรือนให้ด้วยนะครับสำหรับฐานนี้
ค่ะ
ฐานถัดมาต้องบอกว่ากระโดดข้ามมาก่อนเลยดีกว่าเนาะฐานคนมีไฟนะครับ
ค่ะ
เป็นการบริหารจัดการพลังงานสะอาดเลยพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยโซลาร์เซลล์เป็นความรู้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับฐานคนมีไฟ
อ๋อ ค่ะ
และอีกฐานหนึ่งฐานสุดท้ายเนาะ ฐานคนรักสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกต้องฐานนี้เลย อันนี้คือเรื่องราวคร่าวๆที่อยู่ภายในโคกหนองนาเขื่อนวชิราลงกรณ์ของเราทั้งเก้าฐานเรียนรู้นะครับ
เก้าฐานเรียนรู้นี่พื้นที่โดยรวมประมาณสักกี่ไร่ได้คะ
พื้นที่โดยรวมประมาณห้าไร่นะครับ
ห้าไร่
ยังไม่รวมฐานคนรักป่าฝั่งนี้นะครับ ซึ่งมีพื้นที่ที่เยอะที่สุดนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นเนินเขาอยู่ทางด้านหลังนะครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะรบกวนคุณพี่พาไปชมบางส่วนบางฐาน เพราะอาจจะได้ไปไม่หมดไม่ครบนะคะ แต่ว่าจะไปฐานไฮไลท์ไฮไลท์ที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน หน้าป้ายก็มีคำคำพูดที่เป็นสิ่งสอนใจ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง ทำอะไรบ้างนั้น เข้าไปข้างในเลยดีกว่าไหมคะ
ใช่ ดีครับไปเลยครับเชิญครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นฐานอะไรคะพี่
อ่าฐานนี้จะเป็นฐานคนรักสุขภาพนะครับอ่าก่อนที่จะ
ค่ะ
เราจะถึงฐานคนรักสุขภาพเดี๋ยวเรามาดูเนาะที่เมื่อสักครู่บอกเนาะ ทฤษฎีความพอเพียงจะมีขั้นพื้นฐานแล้วก็ขั้นก้าวหน้า
ค่ะ
ทฤษฎีความพอเพียงเนาะสี่พอแรกจะเป็นขั้นพื้นฐาน พอกินพอใช้พออยู่และพอร่มเย็นด้วยการปลูกป่าห้าระดับเนาะ
ค่ะ
ที่เราบอกเอาไว้ ขั้นต่อไปเนี่ยถ้าเราเหลือใช้เราก็อาจจะไปทำบุญทำทาน เก็บรักษารวมถึงการแปรรูปด้วยนะครับด้วยภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับ ถ้าเหลือเราก็เอาไปขาย แล้วเราก็สร้างเครือข่ายในระดับขั้นทฤษฎีบันไดเก้าขั้นในขั้นที่เก้าก็จะเป็นในเรื่องของเครือข่าย
อืม
เราจะสร้างเครือข่ายนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของฐานคนรักสุขภาพเนาะฐานที่บอกเล่าเรื่องราวของสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนะครับ สมุนไพรโดยรอบๆฐานนี้มีมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อย่างสิ่งที่เห็นที่พื้นนี่นะครับอ่าอันนี้
นี่คืออะไรอ่ะ
นะฮะ อันนี้คือใบบัวบก อ่า
เหรอคะ ทำไมที่บ้านหนูมันไม่เป็นหน้าตาแบบนี้
อ่าใบบัวบกนะครับ อันนี้ใบบัวบกที่บอกแล้วว่าเราปลูกในพื้นที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับ
ค่ะ
เราใช้หลักธรรมชาติล้วนๆเนาะอันนี้ก็จะมีในส่วนของใบกระท่อมก็มีนะครับ
ฮะ
ใบกระท่อม
จ้า
อ่าอันนี้ก้านแดงเลยนะครับอ่าว่านหางช้างนะครับ
ค่ะ ว่านหางช้าง
ว่านหางช้างก็จะรักษาในเรื่องของโรคคางทูมนะครับโรคต่อมทอนซิลอักเสบนะครับสามารถสแกนคิวอาร์ code เนาะอยากรู้ข้อมูลในเบื้องลึกก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์สแกน
ที่จะสแกนดูได้นะ
คิว อาร์ code ได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมในสรรพคุณเนาะรวมถึงวงของพืชสมุนไพรแต่ละชนิดเพิ่มเติมได้ด้วยเนาะต้นนี้ก็จะเป็นหนุมานประสานกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างต้นหม่อนเนาะ
ค่ะ
หรือมัลเบอรี่ที่เราเรียกนี่แหละ
ค่ะ
ต้นหม่อนนะก็เป็นสมุนไพรอย่างใบเขาเนี่ยก็สามารถใบสดของเขาก็สามารถเอาไปทำเป็นชาสมุนไพรเนาะต้มนะครับแล้วก็ดื่มเป็นชาสมุนไพรเนาะเป็นการระบายลมร้อนภายในปอดนะครับก็ช่วยบำรุงปอดเป็นสมุนไพรบำรุงปอดเลยทีเดียวนะครับใบ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะอันเนี้ยผักกากองเนี่ยเขาทำอะไรอ่ะ
อย่างผักกากองเห็นไหมครับ สวยและมีประโยชน์ด้วยนะครับเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงกำลังแล้วก็ช่วยขับลมนะครับแก้อาการฟกช้ำต่างๆเรายังมีนะต้นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าต้นอะไรนะดอกสีม่วงอะไรนะคะ
อัญชัน
อัญชันเห็นนะยังรู้เลยนะฮะอัญชันคุณอ้อทราบดีนะอัญชันเป็นพืชทั่วๆไปนะไม้ดอกทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าอัญชันตัวนี้ก็จะบำรุงเส้นผมเนาะเขาจะมีทำให้ผมดกดำนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขากินได้
ค่ะ
อ่าเอาไปทำเป็นสลัดดอกไม้ก็ยังได้นะคะเห็นไหมฮะเป็นทั้งอาหารด้วยกินเป็นอาหารแล้วก็ยังกินเป็นยาด้วยสมุนไพรเห็นไหมฮะประโยชน์มากเลยนะครับตรงนี้
อืม ค่ะ คือจะบอกว่าในฐานนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็คือสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ โดยปกติจะมีวิทยากรเข้ามาให้คำแนะนำด้วยไหมคะ
โดยโดยโดยปกติในวันและเวลาทำการเนาะเราจะมีวิทยากรอยู่ที่พื้นที่โคกหนองนาแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามาเป็นหมู่คณะเนาะต้องบอกว่าเป็นหมู่คณะที่จะมาศึกษาดูงานในพื้นที่ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะที่แผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ต่อ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
หรือสามารถที่จะติดต่ออีกผ่านอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook Fanpage ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ แอดมินของเรารอตอบอยู่นะครับ ตรงนั้นก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ
ค่ะ
เราเปิดให้ชมทุกวันแต่ถ้าจะมาท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพื้นที่ได้เลยเดินชมได้เลยในพื้นที่ของเราเรายินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมภาพในส่วนของพื้นที่ตรงนี้กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูจุดไหนกันต่อเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ครับ ตอนนี้เรามาถึงฐานคนรักแม่ธรณีนะครับ
อ๋อ
ฐานคนรักแม่ธรณีเนาะ
ค่ะ
ลองดูเรื่องราวภายในฐานของเราจะเป็นเรื่องของหลักกสิกรรมธรรมชาติเนาะ
ก็จะเป็น ค่ะ
โครงสร้างของพืชนะครับ รวมถึงต้นไม้โตยังไงเนาะ ส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการห่มดิน
ค่ะ
เพราะตามหลักของกสิกรรมธรรมชาติ เราจะไม่ปอกเปลือกใบดินนะครับ เราจะห่มดินนะวิธีห่มดินทำอย่างไรเนาะ เราใช้เศษใบไม้แห้ง เศษวัสดุแห้งนะครับ คลุมดินแล้วลดด้วยเนาะ แห้งชามน้ำชามเนาะ เป็นปุ๋ยหมักแห้ง แล้วก็น้ำหมักชีวภาพเห็นไหมฮะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีทำปุ๋ยหมักแห้งนะครับรวมถึงน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
น้ำหมักชีวภาพของเรามีถึงเจ็ดรส
ค่ะ
อ่า นะ
นี่คือถังๆที่อยู่นี่คือน้ำหมัก
นี่คือถังๆเนาะ น้ำหมักชีวภาพทั้งเจ็ดรสเนาะ
ค่ะ
เราจะเริ่มตั้งแต่น้ำหมักรสจืดนะครับ น้ำหมักรสขม รสฝาดนะครับ รสเปรี้ยว แล้วก็น้ำหมักรสเมาเบื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักหอมระเหยและรสเผ็ดร้อนทั้งเจ็ดรสนะครับ เรา
ทำไมเราจะต้องมีหลายๆรสอะคะ
ก็ที่บอกอะเราก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนเพราะว่าเขาอาจจะเคยชินเนอะแมลง หรือว่าเชื้อโรคเนี่ยเขาก็จะเคยชินกับรสนี้ปุ๊บเขาจะดื้อเราก็จะต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ ในส่วนของการทำน้ำหมักแต่ละชนิดเนี่ยระยะเวลาที่ที่พอเหมาะในการทำเนี่ยต้องยาวนานแค่ไหน
เราจะหมักประมาณสามเดือน
สามเดือน
สามเดือนนะครับ เราก็จะมีสูตรเหมือนที่ทุกท่านเห็นเนาะ
อืม
สาม หนึ่ง หนึ่ง สิบ
ค่ะ
สาม ก็จะเป็นในส่วนของพืชเนาะ และแต่ละรสก็จะเป็นสามสัดส่วนที่เป็นสามส่วนนะครับหนึ่งก็จะเป็นหัวเชื้อซึ่งมาจากน้ำหมักรสจืดนี่แหละเออ
รสจืดอืม
จะเป็นหัวเชื้ออีกหนึ่งส่วนนะครับ อีกหนึ่งส่วนก็คือน้ำตาล เราก็จะใช้อ่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้ หรือพืชที่มีรสหวานก็ได้เนะ เพื่อที่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์
ค่ะ
เพราะว่าจุลินทรีย์เขาจะกินน้ำตาล
อืม
นะฮะ อ่า ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์อีกหนึ่งส่วน และอีกสิบส่วนก็คือน้ำเปล่า เราใส่ที่ถังหมักแบบนี้เนาะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ น้ำหมักรสจืดตัวนี้เราจะใช้ ต้นกล้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่บริเวณโคกหนองนาเนี่ยเราใช้นี้แล้วเรามาซอยนะครับเป็นพืชสามส่วนนะครับทางนี้ก็จะเป็นน้ำอีกสิบลิตรสิบส่วนนะครับตรงนี้น้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็จะมีหัวเชื้อนะครับตรงนี้หัวเชื้อน้ำหมักรสจืด
น้ำ น้ำเปล่าธรรมดาค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำหมักชีวภาพรสจืดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสารที่ให้ความหวานเราจะใช้กากน้ำตาลนะครับ
กากน้ำตาล
หรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับตัวนี้แล้วเราก็ผสมละลายนะครับส่วนที่เป็นของเหลวตรงนี้นะครับหัวเชื้อกับในน้ำเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เทใส่ไปในกระป๋องที่เป็นพืช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็หมักทิ้งเอาไว้สามเดือน
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะได้น้ำหมักชีวภาพแล้วเห็นไหมฮะเอามาใช้งาน
เวลาเรานำไปใช้เราต้องใช้ในอัตราส่วนที่ขนาดไหน
น้ำหมักชีวภาพตรงนี้เนอะก็จะมีสูตรที่เข้มข้นอยู่เนาะเราเราก็จะมีอัตราในการเจือจางเขานะครับครับส่วนอัตราส่วนในการใช้นะครับถ้าเราใช้ในการลดลาดนะครับลดลาดที่โคนต้นนะครับเราใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับแต่ถ้าเราฉีดพ่นเราก็จะต้องเจือจางนิดนึงเพราะก็จะไปติดใบเนาะติดลำต้นต่างๆก็จะประมาณหนึ่งต่อสองร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงดินนะครับบำรุงต้นไม้ได้ด้วยในส่วนของน้ำหมักชีวภาพตรงนี้น้ำหมักรสจืดนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ฐานนี้ก็จะมีการให้ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์นะคะ สามารถนำไปทำเองที่บ้านได้ด้วย จะมีถังเรียงรายอยู่ตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาดูข้อมูลกันได้นะคะ เดี๋ยวเราให้ชมภาพบรรยากาศในส่วนของฐานนี้ และเดี๋ยวจะพาไปดูข้าว
ใช่
ข้าวพื้นถิ่นของที่นี่ พันธุ์อะไรนะคะ อีกรอบ
พันซอคาและแยแห่นะครับ
ซอคาและเยแห
ใช
อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาเป็นยังไง
่
เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
<laughs> ครับ
มาในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแปลงนาสาธิต
ใช่ครับฐานคนรักแม่โพศพนะเรามาถึงที่นี่แล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวนะครับตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับอาจจะเป็นข้าวตัวนี้จะเป็นข้าวกล้อง
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าพันธุ์ข้าวกล้องตรงนี้นะที่ทุกท่านเห็นกล้าข้าวอยู่ในแปลงนาเนี่ยเราได้รับการแบ่งปันมาจากเครือข่ายของเราเป็นลูกศิษย์ของเราเนาะที่เข้ามารับการอบรมและนำกลับไปทำในพื้นที่นะครับแล้วก็แบ่งปันพันธุ์ข้าวกล้องมาให้เราเราก็นำมาเพาะแล้วก็ปักดำกล้านะครับอีกไม่นานเราจะได้เห็นรวงข้าวจากแปลงนี้แล้วนะครับเป็นพันธุ์ข้าวกล้องนะครับตรงนี้
ค่ะ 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 แต่น่าเสียดายตรงที่เราไม่ได้เห็นพันธุ์พื้นเมือง พื้นถิ่นของที่นี่
ใช่ ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงเนาะเรายังไม่ได้เพาะกล้า
ค่ะ
แต่ว่าเราได้รับการสนับสนุนทั้งพันธุ์ซอคา
ค่ะ
และก็พันธุ์ยายแหเป็นข้าวพันธุ์กะเหรี่ยงข้าวดอยพื้นเมืองนะครับจากชุมชนต้นน้ำจากหมู่บ้านปีล็อกคี่เลยก็เป็นเครือข่ายหนึ่งของเราเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้
ก็จะเห็นว่าในพื้นที่นะคะ ก็จะมีเป็นแปลงนาเล็กๆ ย่อมๆ ที่เป็นแปลงนาสาธิตหลายหลายส่วนเลย หลายโซนเลย นี่ก็คือจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเพาะไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็จะเตรียมพื้นที่เตรียมแปลงเอาไว้เพื่อที่จะปักดำนะครับ
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ
ค่ะ
รวมถึงที่ทุกท่านเห็นคันนากว้างๆแบบนี้ประมาณ สอง เมตร เรายังมีคันนาทองคำที่เรียกว่าคันนาทองคำเนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงเราเรียกว่าคันนาทองคำเราไม่ได้ปลูกข้าวเพื่อที่จะขายข้าวอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
เรายังสามารถที่จะปลูกพืชผักบนคันนาของเราได้ด้วยเห็นไหมคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเนาะผักหวานนะครับ หรือว่าพริก
ค่ะ
หรือว่ากะเพราโหระพาผักสวนครัวตะไคร้ใบมะกรูด กล้วย เราก็สามารถปลูกบนคันนาทองคำของเราได้ระหว่างที่เรารอข้าวเห็นไหมฮะเราสามารถเก็บผลผลิตเหล่านี้เนาะเป็นรายได้รายวันก็ได้นะครับเป็นพืชผักสวนครัวที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังได้ประหยัดค่าใช้จ่ายกันเห็นๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ถึงเรียกว่าคันนาทองคำ
ค่ะ
แล้วก็ร่องน้ำที่ทุกท่านเห็นเนาะที่บอกแล้วเป็นการบริหารจัดการน้ำภายในพื้นที่ด้วยคลองไส้ไก่นะฮะเป็นคลองเล็กๆคลองไส้ไก่เป็นการบริหารความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ทั่วโคกหนองนาของเราด้วยคลองไส้ไก่เล็กๆแบบนี้เราไม่ต้องมายืนใช้สายยางรดน้ำเห็นไหมฮะประหยัดเวลาด้วยประหยัดแรงงานด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าพื้นที่แห่งนี้นะคะ สามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม แล้วก็นำต่างๆเนี่ยกลับไปใช้ต่อยอดได้ที่บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวชมภาพบางส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวจะไปดูเรื่องของการทำถ่านกันต่อ
ใช่เดี๋ยวเราไปที่ฐานคนเผาถ่านเลยเนาะ
จะมีอะไร ค่ะนั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เราอยู่อีกหนึ่งจุดนะคะ จุดนี้ก็คือเรื่องของการเผาถ่าน
ใช่ครับเรามาถึงฐานคนเอาถ่านนะครับฐานนี้ก็จะเป็นฐานที่ให้ความรู้ในเรื่องของการเผาถ่านไม้ต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
ภายในบริเวณเขื่อนของเรานะครับเรามีงานปรับปรุงบริเวณนะครับเราก็จะมีการตัดต้นไม้เนาะ
อืม
ที่ทุกท่านเห็นเป็นกองฟืนตรงนี้นะครับเราก็จะตัดไม้มาเพื่อที่จะทำการเผาถ่านเห็นไหมฮะเศษวัสดุเหลือใช้ภายในเขื่อนเราก็ยังนำมาใช้ประโยชน์ด้วยฐานถ่านตรงนี้เนาะเตาที่เห็นด้านหลังนี้นะครับจะเป็นเตาที่ทำจากถังสองร้อยลิตรนะจะเป็นเตาเตาแนวนอนนะครับเราจะใช้ในการเผา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่ทุกท่านเห็นเป็นปล่องไม้ไผ่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น วัสดุอีกชิ้นหนึ่งเนาะที่เราใช้ในการเก็บน้ำส้มควันไม้
อืม ลักษณะของเขาจะออกมาเป็นแบบไหนอะคะ
น้ำส้มควันไม้ที่ออกมาจะเป็นแบบนี้เนาะคุณสมบัติของน้ำส้มควันไม้ก็จะเป็นสารไล่แมลงสารป้องกันแมลงตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึง ทาง ในเรื่องของเครื่องสำอางเขาก็จะเป็นส่วนผสมหนึ่งของเครื่องสำอางอย่างเช่น ยาระงับกลิ่นกายพวกนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ เขานำไปทำสบู่น้ำส้มควันไม้ก็มีนะครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นส่วนของการเผาถ่านแล้วก็ได้อีกหนึ่งอย่างคือน้ำส้มควันไม้
ในส่วนของน้ำส้มควันไม้
แล้วก็จะเห็นตรงนี้
ใช่
ที่จะค่อนข้างเป็น รูปร่างหน้าตาแปลกๆ
อ่าใช่ใช่
อันนี้คืออะไรคะ แนะนำหน่อยค่ะ
รูปร่างหน้าตาเนาะอันนี้จะเป็นถ่านผลไม้นะครับตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
ถ่านผลไม้ซึ่งใช้ใส่ตู้เย็นในการดูดซับกลิ่นเนาะกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นเราก็สามารถนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้ในการเผาถ่านของเรานะครับถ่านผลไม้ต้องบอกว่าลูกเล็กๆหนามๆที่เห็นแบบนี้มันคือทุเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนซึ่งเราเก็บจากในพื้นที่บริเวณเขื่อนของเรานี้แหละนะครับอ่าแล้วนำเรานำมาเผาเป็นถ่านผลไม้ซึ่งจะดูดซับกลิ่นในตู้เย็นตรงนี้ได้ด้วยรวมถึงไม้ไผ่ที่อยู่ในบริเวณเขื่อนก็เช่นเดียวกันเราเราเผาถ่านมาจะเป็นโครงรูปเป็นไม้ไผ่แบบนี้เลยนะครับจริงๆแล้วถ่านไม้ไผ่เนาะคุณภาพสูงก็สามารถใช้เป็นยารักษา
ค่ะ
อย่างเช่นที่เรากินกันเนาะเวลาที่เราท้องเสียเห็นไหมครับคาร์บอนนั่นแหละครับ
อา ผงถ่านค่ะ
อ่ามันเป็นผงถ่านนะครับที่เผาจากถ่านไม้ไผ่บริสุทธิ์ตรงนั้นนะครับก็เป็นยาได้ด้วยเห็นไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เรียกว่าได้ทั้งประโยชน์ใน เอ่อ เป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ยังมีประโยชน์ในด้านของสุขภาพในหลาย ๆ สิ่ง แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการจะเรียนรู้พวกนี้ก็คือต้องมาศึกษาข้อมูล
ใช่ต้องศึกษานะครับแล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่เราพาคุณผู้ชมชมภายในพื้นที่ของโคกหนองนานะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านสนใจอยากจะเข้ามาแบบนี้ มีทั้งแบบเข้ามาโดยที่ไม่ได้มาเป็นหมู่คณะ มาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นเดี่ยวๆ หรือมาเป็นหมู่คณะจะต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
ครับถ้ามาเดี่ยวๆก็มาได้ทุกวันเนาะทุกวันและเวลาทำการเราเปิดพื้นที่โคกหนองนาให้ทุกท่านเข้าชมเนาะเราพร้อมยินดีต้อนรับตลอดนะครับแต่ถ้าเข้ามาชมเป็นหมู่คณะเนาะก็สามารถติดต่อได้ผ่านแผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์เนาะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับต่อ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือจะติดต่อผ่าน
ค่ะ
Facebook Fanpage ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับแอดมินของเรารอตอบคำถามทุกคำถามอยู่นะครับ
หมายเหตุว่าค่าบริการมีไหมคะ
ต้องบอกว่าฟรีครับ
อ๋อ มาได้รับความรู้แถมก็ฟรีด้วยไม่ต้องเสียเงินนะคะก็เชิญชวนกันมาได้
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้ติดต่อได้ทางหน้าจอทีวี สนใจก็สามารถที่จะโทรกันมาได้ สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณพี่ได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนเนาะทุกท่านนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เชิญชวนให้เดินตามรอยเท้าพ่อตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สี่พัน กว่าทฤษฎีนะครับที่พระองค์ท่านทรงไว้ให้พวกเราประชาชนชาวไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีในเรื่องของดินในเรื่องของน้ำในเรื่องของป่าและที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของคนนะครับที่จะพัฒนา คุณภาพของพื้นที่ให้เขาสามารถที่จะ ดูแลแล้วก็ สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณไปอย่างสูงเลยนะคะ ที่พาเรามาชมหลาย ๆ ส่วนที่น่าสนใจรวมถึงมีข้อแนะนำดี ๆ ให้กับคุณผู้ชมที่ชมทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับยินดีครับ
แล้ววันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ โอกาสหน้ารับรองได้เลยว่าจะนำกิจกรรมดี ๆ แบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ